ตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่าที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักได้มา
แม่ แม่อย่าร้องไห้เลยนะแม่นะ
เปล่านี่
พ่อคงอยากให้แม่เข้มแข็งอะ แม่จะได้อยู่เป็นหลักให้ดาว ให้วงของเรา สู้มันต่อไปได้อะ
สู้โดยที่มองไม่เห็นหนทางอย่างนั้นเหรอลูก สู้โดยที่มองไม่เห็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอลูก
แต่อย่างน้อยเราก็ได้สู้ไงแม่
ตีแถลงโลก
ดีกว่ายอมอยู่เฉยๆให้เขาเหยียบหัวโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยไง
เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
ก็จริงนะ
ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวอย่างแผนเพล
ดาว
ย่านแต่จะพลายใจ
แม่ภูมิใจในตัวดาวนะ ที่ดาวมีเลือดนักสู้เหมือนพ่อ ถ้าวันนี้พ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อก็คงภูมิใจเช่นกันที่เห็นดาวของแม่ สู้ไม่ถอยแบบนี้
แค่พบหน้า
พยายามต่อไปนะลูก
แต่แม่
โอ้เด้พี่ชาย
กลับไปแล้วนะ
ใจน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่าที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่า
ตายแล้วพี่ก้อง เวทีมันมีแค่นี้เหรอจ๊ะ อุ้ย
คงได้เท่านี้แหละ
บ่อยากให้ใจ สองเฮาต้อง
นะ
ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดน อุ้มชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนั้นนานอย่าลืมอย่าลืม